กูทัวร์เดินทางปลอดภัยเด้อ <laughs> จ้าพี่ บายบายเดินทางปลอดภัย
ค่ะวันนี้นะคะป้าเอจะไปเมืองไทย3อาทิตย์นะคะ พี่น้องสองสาวคงคิดถึงแย่นะคะ ก่อนไปแกก็ยังเอาผักบุ้งมาฝากหนึ่งกระถางใหญ่ค่ะพี่น้อง เที่ยวให้สนุกนะคะป้าเอ แล้วก็ค่ะหลังจากที่โบกมือ bye bye ป้าเอไปเมืองไทยนะคะ แล้ววันนี้เราก็จะพากันไปเก็บสตรอเบอรี่กันนะคะ ที่สวนสตรอเบอรี่นะคะ พวกเราก็รอฝาเลิกงานนะคะ แล้วก็จะไปกันเลยนะคะ พี่น้อง วันนี้ฝาแกบอกว่าแกไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าทำงานมาแล้วก็เหนื่อยแล้วก็ร้อนด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะ อีสานเดนมาร์กจะพาพี่น้องมาเก็บสตรอเบอรี่นะคะ พี่น้อง Hej alle sammen ฮะ อันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอเค นี่นะคะ พี่น้องเป็นช่วงเก็บสตรอเบอรี่นะ ตรงนี้นะคะ ที่เราเคยมาเก็บปีที่แล้วนะคะ วันนี้เขาประกาศอีกแล้วนะคะ ว่าเปิดให้เก็บได้นะคะก็วันนี้เราก็เลยจะรีบมาเก็บนะคะ พี่น้อง ให้พาสองสาวมาเที่ยวด้วยนะคะ ไปดูกันนะคะว่าสตรอเบอรี่จะลูกใหญ่ลูกแดงอะไรประมาณไหนนะคะ
Her, den er her, kig.
เนาะเอาน้องเจอแล้วลูกอ่ะอ่ะอ่ะลองเก็บ
Den havde jeg også set, mor.
โอ้โหลูกใหญ่มาก อันนี้ลูกใหญ่มากลูกพยาเด็ดออกเลยลูกเนี่ยเดี๋ยวโมทำก็ได้
Mor, se,
อุ้ยพยาเด็ดออกอย่างนั้นเหรอ
mor.
เมื่อกี้ไปเก็บฝั่งที่เขาไม่ให้เก็บนะคะพี่น้อง เขาบอกว่าฝั่งนั้นยังไม่ให้เก็บไม่น่าถึงลูกมีแต่ลูกใหญ่ๆเฮ้ยเสียดาย เอามาเก็บตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่มาเก็บสตรอเบอรี่อีกแล้ว
Her. Mor. Mor, jeg får den her.
อืม
ค่ะที่สวนสตรอเบอรี่ตรงนี้นะคะ พี่น้องเขาก็จะเปิดขายแบบนี้ทุกปีนะคะ จะมาเก็บเองหรือว่าจะซื้อแบบที่วางขายหน้าร้านก็ได้นะคะ พี่น้องคนแถวนี้ก็จะรู้กันดีนะคะ ก็จะมีคนมาเก็บทุกวันนะคะ ช่วงเช้าช่วงสายช่วงบ่ายนะคะ บางคนเดินไปไกลจนสุดแถวนะคะ พี่น้องแต่พวกเรามาทีไรก็เก็บแค่ตรงต้นแถวนะคะ แค่นี้ก็เก็บไม่หมดสตรอเบอรี่เยอะมากๆเลยค่ะ
Flere. Flere.
<laughs> สตรอเบอรี่แฟนชอบสตรอเบอรี่ไหมลูก นะเอาไปยังไงทีนี้ <laughs> ใส่ดีๆใส่ดีๆโอ้ยเนาะ อันนี้ไม่ได้เก็บเองนะคะ เอาจากของแม่ไปใส่นะ ไฟอันนี้ ที่มันร่วงเอาด้วยลูก อันนั้นน่ะเสียดาย เอาด้วยลูก ไม่ไม่ไม่หนูมันจะแบกไม่ได้โอ้ยเนาะ เสียดายพี่น้อง เนี่ยหาได้ไหมไหนดูดิ ผมเหรอ
Det er dårligt.
โอ้
Åh,
โหอันเนี้ยอาติ บิโตลิอันนั้นไม่เอาไม่เอา มันก็จะอยู่อย่างนี้นะพี่น้องนะ นี่เป็นแถวสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่เป็นป่าสตรอเบอรี่เต็มไปหมดเลยค่ะ แซ่บป่ะ
Prøv at smage. Kig. Kig, Anja. Kig. Anja, kig. Hej, hej.
เอาไฟลองชิมดูไฟคลิก
Kig, hej, hej.
ชิม เอากินทั้งเปลือกเอากินเข้าไป กินทั้งควัน ให้แฟร์กินไปทั้งควันเลยอ่ะ
Det gør jeg også nogle gange.
เดี๋ยวนะ
Se, mor. Jeg har fundet to nu.
โอเค เอามาดูดิ เอามาดูดิ ไหนดูเนี่ยปาด
Skal vi have flere? Mange flere.
ใกล้จะเต็มแล้ว ใกล้จะเสร็จแล้ว
Nej, der mangler her. Og her.
ได้แค่5กระบะ
Og her.
ไฟเห็นไหม ไฟคิก
Okay.
วันนี้นะคะมาถึงบ้านแล้วก็ทำนู่นนี่นั่นกว่าจะได้มา ล้างสตรอเบอรี่นี่ก็เกือบค่ำแล้วค่ะพี่น้อง นี่นะคะสองตะกร้านะคะ พี่น้องราคา65โครนนะคะ ราคา65โครนคูณ5เข้าไป นะคะส่วนอันนี้ก็คือไปเก็บตรงที่เขาห้ามเก็บนะ เราไม่รู้เนาะพอดีเขาก็เดินมาบอกเขาก็ยิ้มยิ้มให้เนาะก็เลยได้ลูกใหญ่มากี่ลูกกันเนี่ย
Det skal jeg.
นี่นี่นี่เนี่ยมันมีอยู่สองสามแถวที่มันลูกใหญ่มากเนี่ยป๊าด โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวจะทำตามใจสองสาวนะคะ ฟายาเขาอยากกินสตรอเบอรี่กับนมกับน้ำตาลนะคะ
ใกล้ๆ มันจะหวานไหมเนี่ย ลูกใหญ่ใหญ่
Jo, man kan ikke se, hvad for en der er den store.
ลองชิมดู หวานบ่ อือหือ ตาโตเลยทีนี้แสดงว่าหวาน
Jeg vil også.
อ่ะไฟก็อยาก อ่ะ ลองชิมดู
Det er den store. Det er fra den store.
ตาโตเลย
Ja. Hvem er det?
ไม่รู้ แบ่งกันก่อน
Freja, mor, far, mig. Anja. Anja, det her det.
Freja, Anja, far, mor.
ออกกันไหนล่ะ stop ได้ไหม อันนี้เป็นวิปครีมนะคะ เดี๋ยวผสมนมนิดหน่อยนะคะ
Og så mælk.
จะบอกว่าอร่อยมากพี่น้อง แล้วก็เม็ดใช่ไหมลูก ผสมลงไป เมนูสำหรับคนที่ไม่ได้ลดความอ้วนนะคะพี่น้อง
Skal der ikke lidt mere mælk?
Sådan.
Jeg fik ikke så meget mælk.
Men der er fløde i den der.
Skal jeg tage den?
Ja, her mor, der var en billede.
พี่น้อง
Ja, nu er den der.
นี่เสร็จแล้ว
Jeg vil have mere.
กินดีๆ
Jeg må få mere. Gummibær, gummibær. Gummi, gummi, gummi.
แซ่บบ่ อร่อยไหม
Jeg vil have mere mælk.
โอ้ เอาอีกเหรอลูก เมียเม็ด แม่ไปเอามาให้ อ๋อ ชอบเลยนะลิลลี่นะ พี่อัญญาเขาทำที่ให้นะ ลิลลี่ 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 ชอบมากสตรอเบอรี่กับนม
พี่อยากคือเอาซ่อนน้อยแท้ ไม่เป็นไร พอดีงั้นจะทำไมช้อนเล็กจังอ่ะ <laughs> แล้วพยาทำไมช้อนใหญ่จังอ่ะ
Og hvad? Skal vi bytte fra? Ej, vi spiser herude ved jordbær. Det lyder ikke særlig hyggeligt.
โอ้โห
Fordi far kom ikke.
นั่นนะ ฝาเขาทำผนังห้องอยู่นะคะ เดี๋ยวเขาออกมา โอเค พี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะ คลิปเก็บสตรอเบอรี่นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พี่น้องก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับชมพวกเรามาตลอดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Lidt mere mælk.
กดกระดิ่งด้วยนะคะ
Lidt mere mælk.
โอ้ย
Lille. Lille. Hvad? Hvad laver du, Lille?
Mor, er det okay?